นันเปียตกแล้วก็ม่องหินคาฮะอาหารพม่าครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านMingalarbarฮะที่แม่สอดเช่นเคยฮะเมนูก็มีภาษาคาราโอเกะให้ด้วยฮะแปลเป็นภาษาไทยมาอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันฮะ แล้วก็มาแล้วครับอันนี้เป็นเหมือนชานมนะทุกคนชาพม่าใส่ฟองเต้าหู้ด้วยเฮ้ยก็รสชาตินัวๆดีนะครับแล้วก็มาแล้วฮะสองอย่างแรกเราต้องบอกว่าเราชอบไอ้แป้งกรอบๆอันนี้มากเลยนะที่มันใส่มาในเมนูนี้เมนูนี้คือนันเปียโต๊กฮะทุกคนเป็นเหมือนยำข้าวซอยฮะเส้นที่เขาคลุกกับซอสมานะมันก็มันๆเผ็ดๆออกนัวๆมีความกลิ่นอายของข้าวซอยด้วยฮะทุกคนเอาละครับนี่อาหารมาเต็มโต๊ะก็สั่งมาลองอย่างละนิดอย่างละหน่อยฮะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เลยฮะม่องหินคาฮะ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยน้ำก็เหลืองๆเหมือนอารมณ์เหมือนรสชาติถั่วก็อร่อยดีฮะส่วนอันนี้ฮะอ่านไม่ออกจริงๆฮะเป็นเหมือนยำผักฮะอันนี้น่าจะเป็นใบบัวบกทุกคนอันนี้เราเข้าไม่ถึงจริงๆกินยากมากๆไม่เชื่อลองดูสีหน้าฮะแล้วก็มาต่อที่จานถัดไปฮะลาแพตโต๊กฮะอันนี้เขาเรียกว่ายำใบชาฮะเขาก็จะใส่ถั่วแล้วก็มีเครื่องของเขายำๆมา อันนี้ก็พอไหวฮะแต่ก็กินยากจริงๆฮะงั้นเดี๋ยวเราวกกลับมาอันที่กินแล้วอร่อยกันดีกว่าฮะอันนี้เลยนี่เป็นข้าวซอยพม่ามั้งครับนี่ก็ใส่พริกลงไปฮะเป็นพริกคั่วนี้บีบมะนาวลงไปนิดนึงก็จะกินเหมือนข้าวซอยไทยเลยครับอันนี้กินง่ายและรสชาติเขาก็อร่อยนะพอใส่พริกบีบมะนาวไปมันก็เพิ่มความนัวรสจัดขึ้นอีกนิดนึงฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาที่ยำใบชาฮะเขาบอกให้ใส่พริกกับกระเทียมลงไปแบบนี้ฮะแล้วจะกินง่ายขึ้นแต่แบบเราก็เออ ก็นะทุกคนครับใครมีโอกาสมาลองกันดูนะครับอาหารพม่าอร่อยหรือเปล่าก็ต้องลองกันนะครับ